ต้นมะกรูดค่ะ
ต้นมะกรูด
ต้นใหญ่มาก อายุน่าจะหลายสิบปีแล้วค่ะ
นี่ค่ะ
ยังออกผลอยู่เลยค่ะ ผลเป็นช่อใหญ่หลายลูกค่ะ ตอนแรกเดินผ่าน ไม่ทราบว่าต้นอะไรค่ะ มาเจอลูกมะกรูดอยู่ใต้ต้น เลยรู้ว่าเป็นต้นมะกรูดค่ะ ไม่เคยเจอต้นมะกรูดต้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
มีสองต้นนะคะ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง
นี่ก็อีกต้นค่ะ อยู่ใกล้ๆกัน น่าจะปลูกพร้อมๆกันค่ะ ใบก็ยังเยอะอยู่ค่ะ มาดูลำต้นบ้างค่ะ ผิวเรียบ ไม่มีหนามค่ะ มองขึ้นไปข้างบน ไม่เจอผลมะกรูดค่ะ แต่เจอผลมะกรูดที่ร่วงอยู่ใต้ต้นค่ะ นี่ค่ะผลมะกรูด เจอหลายลูกค่ะ แต่เก็บมาให้ดูหนึ่งลูกนะคะ